สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมออมวิเชียรบุรีครับสายตรงหลวงพ่อคูณนะครับรู้จักกันดีใน YouTube ใน Facebook นะครับมาแล้วครับ วันนี้อ่ะจัดให้ขุนแผนผงพายกุมารครับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ครับผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับราคาเนี่ยไม่แพงนะไม่แพงครับสามร้อยห้าสิบบาทกดรับโค้ดรับส่วนลดกันเอาเองเลยนะครับนะวันนี้เปิดร้านใหม่ลงให้ที่ LAZADA นะครับนะซื้อที่เพจไม่ทันซื้อในไลฟ์สดไม่ทันวันนี้ลงให้ละที่ LAZADA ครับไปดูกันเอาเองเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับขออนุญาตแกะเหรียญแรกมา ปึ๊บจริงๆเนี่ยเป็นพระที่สวยมากนะผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับตอนนี้หลวงปู่ทิมผงพายกุมารนะครับผมบอกเลยนะผมบอกเลยนะเป็นพระที่แรงมากมูลค่าหลักล้านแล้วนะครับอันนี้หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ครับศิษย์เอกหลวงพ่อคูณเดี๋ยวแกะให้ดูสององค์พอสององค์พอจะเอามาสามองค์เสียดายเพราะว่ามีไม่ถึงมีไม่ถึงร้อยองค์มีประมาณหกสิบเจ็ดสิบองค์ครับอ่ะมานี่ครับได้มาใหม่นะอึ๊บเปิดดูโอ้โห อันนี้เป็นเนื้ออะไร อันนี้เป็นเนื้อเกสรหรือเปล่า ตะกรุดตะกรุดเงินครับโอ้โหผมลืมบอกไปนะครับรุ่นนี้มีให้ลุ้นตั้งแต่เนื้อตะกรุดทองแดงยันเนื้อตะกรุดทองคำครับอ่า นี่ฮะความสวยโอ้โห อ่ะต่อไปครับอีกองค์หนึ่งพอนะ อีกองค์หนึ่งอ่ะ อ่ะองค์ไหนก็ได้องค์ไหนก็ได้อ่ะ หนึ่งอ่ะให้ผมจับซ้ายขวาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไอ้นี่นะอ่ะ ปั๊บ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 อ่ะองค์นี้แล้วกันนะครับอ่ะมาเดี๋ยวแกะให้ดูครับถามกันเข้ามาเยอะครับเมื่อไหร่จะขายสักทีในไลฟ์สดในเพจนะครับซื้อไม่ทันเลยไลฟ์ทุกวันก็ไม่ไหวมากดเอาที่ LAZADA มีลิงก์มีส่วนลดด้วยเอาจัดไปร่วมกิจกรรมกันเอา นี่ครับเพิ่มขออนุญาตแกะครับมาโอ้ยเล็บ เนื้อแดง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 เนื้อสีแดงครับสีแดง ทองคำทองคำโอ้โห ตะกรุดเงินอีกแล้ว เอาสิอ่ะนี่ดูครับคนละเนื้อ อ่ะนี่ฮะ มีให้เลือกหลากหลายครับโอ้โห ลุ้นเอานะไปลุ้นเอานะครับขอบคุณครับ อ่ะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ